นี่จ้ะ นี่นี่ เออ สิเก็บเอาอยู่ นี่ เพีย คักขนาดเลยจ้ะ พู้นน่ะ อัน อันนี้ตื่นเต้นเนาะจ้ะ นี่ตื่นเต้นก็เลยบ่ได้เอามีดมาตัด สิลกให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ อันแมงวันก็หลายเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้าป่าก็ควรสิฉีดยากันยุงเนาะค่ะ กันยุงกันแมงวันเนาะค่ะเนาะ ควรสิฉีดไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้กลิ่นเหงื่อเราเนาะ เวลาเราย่างจั่งซี้ มันก็สิมาตอมแหมจ้ะ งามงามทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ โอ้ย ออนซอนหลายค่ะ ลักษณะนี้ก็คือ อั่น เห็ดนี่ได้เกิดมาได้สามสี่มื้อแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าคันฝนบ่ตกใส่เนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่เห็นว่าหน้าเห็ดนี่แห้งเดะค่ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ บางอันก็รกขึ้นมา เหง้าเขาก็สิติดอยู่ อ่า ใต้ต้นมอสเนาะจ้ะ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้เขาเอิ้นตัวทากเนาะค่ะเนาะ นี่ทาก นี่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆแหมจ้ะนี่ โอ้ย เห็นว่า เก็บมันขนาดจ้ะมื้อนี้ บ่ได้คาดหวังว่าสิได้มาพ้อเห็ดหลายปานนี้ค่ะ แถวบ้านน้องเหมียวนี่อากาศร้อนแหมค่ะ แล้วก็ฝนก็บ่ได้ตกแบบจริงจังมาโดนเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแรงจ้ะ เพิ่นก็สิได้น้ำฝนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่สวยงามค่ะ นี่ นี่ก็ อ่า มีนี่ติดมานำเนาะค่ะเนาะ เราก็ตัดออกเนาะ นี่จ้ะ นี่ ตัดจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ นี่ นี่จ้ะ กิจกรรมยอดฮิตเลยค่ะนี่ กิจกรรมฤดูร้อนค่ะ ยอดฮิตเลย ส่วนหลายบางท่านก็สิพกมีดที่มีแนวปัดไหมจ้ะเก็บไปนำปัดไปนำเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นใจเย็นเนาะ อัน <laughs> ผู้สาวขาเลาะใจเย็นบ่ได้จ้าเพราะว่าตื่นเต้นหลาย เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าในป่าค่ะ แล้วก็ได้พ้อเห็ดเกิดใหม่ๆหน้าร้อนจั่งซี้เนาะค่ะ อันควบคุมอารมณ์บ่ได้จ้า มีมีดมานำก็จริงค่ะแต่ว่าฉัน เอ่อขอดึงเอาค่ะ <laughs> ค่อยไปทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนหลายค่ะ อ่อนซ้อนหลาย ม่วนเด้อค่ะได้เข้าป่าอยู่กับธรรมชาติสวีเดนนี่ แนวอยู่แนวกินนี่หลายค่ะคันสิหา คันผู้ใดบ่อั่น หนหวยแมงยามเข้าป่าเนาะค่ะ เพี้ย พู้นน่ะ